โอเคครับมาดูอุปกรณ์นะครับก็ จะมี แท่งกาวนะครับ เนาะขนาด ความยาวก็ 2.4 เมตรนะครับ 5/8 นะครับหรือ 5 หุนนะครับเนาะ แล้วก็มี สายไฟนะครับ สายไฟกาวนะครับทองแดงนะครับ ขนาด 16 square มิลนะครับ ตามมาตรฐานนะครับอย่างน้อย 16 square มิลนะครับ แล้วก็มี อันนี้ เป็นบ่อกาวนะครับ Earth Rod นะครับยี่ห้อนี้นะครับ เนาะ แล้วก็มี ท่อร้อยสายไฟนะครับเนาะ เผื่อเราร้อยสายกาวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา สายกาวมาลงตำแหน่งนี้นะครับเนาะเดินขึ้นมา ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้น ไป ข้างบนฝ้าตรงนู้นนะครับ ลงมาเนี่ย นะครับ แล้วก็เดินกาวมาลงตรงนี้นะครับอาจจะขุด เจาะ ปูนพื้นตรงนี้ลงไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อจะ ทำ หลักกาวตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมผมต้องมาทำหลักกาวใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า มันจะรู้คำตอบนะครับ ทำไมผมต้องเดินหลักกาว สายกาวใหม่ที่บ้านนะครับ เมนหลักนะครับสายไฟเมนสีดำ ไฟเมน จากการไฟฟ้านะครับมาเส้น สีดำเส้นใหญ่นะครับ นะก็ลง ไปที่ตู้คอน sumer นะครับ ตรงนี้จะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตรงนี้ มัน ยุ่งเหยิงพันกันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูสายกาวกันเขา กาวมันไปยังไงเดี๋ยวผมหาก่อนอีกสักพักหนึ่ง ครับ ผมเจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับกาวครับ กาวก็ขันสกรูยึดที่โครงสร้างของเหล็กของตัวหลังคานะครับดูครับ ความมักง่ายของช่างครับดู นี่มันขึ้นมาเนี่ยครับขึ้นมา จากตู้คอน sumer เส้น เดี๋ยวให้ดู ครับทีนี้มาดู การเดินสาย กาวของผมนะครับก็คือเดินลงมาเดินลอยลงมา เข้าตู้ Consumer Unit เลยนะครับมาเข้าบาร์กาว ในตู้นี้นะครับเนาะเพราะว่า มันไม่สามารถร้อย ท่อฝังผนังได้เพราะว่ามันเต็มนะครับเพราะสาย ดินมันเส้นใหญ่นะครับ16 square มิลนะครับก็ต้องเดินลอย ออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ ทีนี้ เดิมที่บ้านเขา มีมาเขาก็มีแค่ main breaker หลักแล้วก็ เบรกเกอร์ย่อยนะครับ ทีนี้ผมก็ไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับมาต่อนะครับมันก็จะมี ตัว surge นะครับ SPD นะครับตัวกัน ฟ้าผ่านะครับคือกระแสเกินนะครับให้ไป ลงดินนะครับเนาะ เราก็จะมี RCBO นะครับกัน ไฟดูดไฟรั่วนะครับ ไฟลัดวงจรอะไรเงี้ยครับเขาก็จะตัดมีเบรกเกอร์ตัดไฟให้นะครับแล้วก็สามารถปรับ กระแส รั่วได้นะครับเนาะ ก็เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านนะครับก็ควรจะซื้อมาติดตั้งเพิ่มนะครับ เนาะควรจะมีเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็มี วัตมิเตอร์นะครับไว้ดู ไฟเป็นดิจิตอลนะครับก็ซื้อมาติดตั้งเพิ่มนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับ ผมก็เดิน ลอยออกมาข้างนอกนะครับข้างนอกหน้าบ้านนะครับก็เดินลอย มาตามท่อนะครับลงมานะครับ ตามท่อลงมา ครับ ก็ มันก็จะมาลง ผมจะมาทำ บ่อกาวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะฝัง หลัก กาวนะครับ เนาะหรือเสาหลักดินนะครับหลักดินตรงนี้นะครับวิธีการ ฝังวิธีการทำนะครับยังไงเดี๋ยวมาดู คลิปต่อไปครับ โอเค ก็ ขุดหลุมเนาะฝังบ่อนี่ประมาณสัก ความลึกก็ 20-30 เซนนะครับเนาะให้เท่ากับ ความลึกความสูงของบ่อปูนนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลอง กันดูครับ ใส่ให้พอดี ครับ ก็จะประมาณนี้ ครับ เอาออกก่อนเดี๋ยวเราจะตอก หลักกาวดินตรงนี้นะครับ ครับ โอเคครับหลักกาวเขาก็จะแถม ตัวนี้มาด้วยนะครับตัวรัด สายไฟหลักกาวแต่เรา ไม่ใช้นะครับตัวนี้เนาะเราจะใช้ อันนี้ก็เรียกวันไทม์นะครับวันไทม์นะครับ ขนาด16 square มิลนะครับเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า วิธีการทำยังไงนะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ แทนในตัวนี้นะครับ เนาะมันจะมั่นคงแข็งแรงกว่านะครับ ถ้าเราใช้วันไทม์นะครับ ส่วนวิธีการทำเดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเรา เอา หลักกาวไปตอกซะก่อนครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ ก็ใช้สว่านแยกปูนนะครับ ใช้ดอกแยกครับตัดนะครับแล้วก็ไปให้ลงกลึงเขากลึง ตัวตอกนะครับเนาะอันนี้จะเสียบไปด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ จะเสียบกับ หลักกาวของเรานะครับ5หุ่นนะครับ8/5นะครับ ก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคมาดู อันนี้ผมตอก ยึดแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ หัวก็ ถือว่าไม่เยินไม่เบิร์นนะครับ สภาพหัวก็ยังดีนะครับถือว่า ตัวนี้ใช้ work เลยนะครับใช้ดีเลยทีเดียวนะครับ เนาะก็ขอบคุณ เพื่อนช่างกึงนะครับพี่วุฒินะครับที่ อนุเคราะห์ ทำให้นะครับเนาะ ก็ใช้ดีมาก work มากนะครับก็ ใช้กับดอกแจ็คนะครับก็ตะบานแจ็ค เดี๋ยวเรามาใช้วันไทม์ ทำการ เชื่อม หลักกาวกับสายไฟ16 square มิลกันต่อเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวันไทม์นะครับ เนาะ16 square มิลนะครับ เขาก็ บอกว่า ต้องใช้เครื่องมืออะไรด้วยนะครับเนาะ ใช้ยังไงนะครับวิธีใช้นะครับ แล้วก็มีวิธีใช้งานนะครับก็อ่านตามนี้ขั้นตอนมาเลยนะครับ เนาะมีทั้งหมด6ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในก็มี ฝาเซรามิกนะครับ ฝาเซรามิก แล้วก็ จานรองนะครับ จานรอง โอเค ก็มี โถเซรามิกนะครับ แล้วก็ผงประสานทองแดงนะครับตัวนี้นะผงเชื่อมนะครับระหว่าง สายทองแดงกับหลักกาวนะครับข้างในนะครับ ก็ เบื้องต้นเนาะตรงนี้เราก็จะ เสียบกับหลักกาวอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปก็ต้องดูว่ามัน หลักกาวของเราอะครับ มันพอดีกับตรงนี้หรือเปล่าเนาะ ถ้าพอดีก็ ใส่ลงไปนะครับ ถ้าไม่พอดีก็เอาตะไบแต่งหน่อยนะครับแต่งขอบ ขัดๆนะครับ เพราะอาจจะ เยินนะครับตอนที่เราตอกนะครับอาจจะเบิร์นนะครับ ก็แต่งนะครับ อันนี้ผมมาขัดแล้วนะครับก็ตะไบขัด ก็ สวมลงไปได้เลยนะครับ อีกอันนึงนะครับ รูนะครับ ยี่ห้อนี้มัน ทำรูมาน่าเกลียดมาก ใส่กับสายทองแดงไม่ได้ อ๋อได้พอดีนะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็จะเอาสายที่บกตะแควเป็น ปอกสายนะครับแล้วสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดสายนี้ก่อนครับ มาตัดสายก่อนนะครับ ก็วัด ให้มันสายไฟเกยหัวเสาพอดีนะครับเสาหลักกาวนะครับ เนาะ ก็จะได้ระยะ เกยหัวเสาพอดีนะครับ ก็วัดแล้วก็ ตัดนะครับ แล้วก็ปอกสาย สัก 2-3 เซนนะครับ เนาะ โอเค ก็ ปอกสายเรียบร้อยแล้วก็ ลองสอด เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เรียกวันไทม์ ไอเซรามิกตัวนี้นะครับเตาหลอมเซรามิกตัวนี้นะครับ รู diameter นี้นะครับ ก็ไปซื้อก็ให้บอกเขานะครับว่าเราใช้หลักกาว diameter เท่าไหร่5 หุน 5/8 ตรงนี้16 square มิลหรือเท่าไหร่ก็ต้องบอกเขานะเวลาซื้อนะครับ เนาะ แล้วก็อีกอันนึงผมมีดินน้ำมันนะครับไว้ กรณีที่ว่าหลัก อันนี้มันโตเกินไปนะครับเราก็จะเอาดินน้ำมันนะครับ โอบหลักกาวไว้อย่างนี้นะครับโอบไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันตกลงไปเกินไปนะครับ แล้วก็เอาสายทองแดงสอดแล้วก็อาจจะโอบตรงนี้เดี๋ยวดูวิธีทำครับ ก็เสียบ เตาหลอมเซรามิกลงไปนะครับ ก็จัดให้มันตรงนะครับ ก็ กล้องเดี๋ยวถอดกล้องดูนะ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ให้สายกาวให้อยู่บนหัวหลัก กาวดินเลยนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับพิธี ถ้า เอาหลอมมันตกนะครับก็เอาดินน้ำมันโอบ ก้นด้านล่างเนี่ยครับ แล้วก็ใช้ดินน้ำมันโอบ โคนด้านนอกนะครับ เนาะเผื่อ น้ำยาประสานจะไหลออกมาตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูครับ ใช้ดินเหนียวหรือดินน้ำมันก็ได้นะครับ ให้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับก็ เอาดินเหนียวหรือดินน้ำมันพอกไว้อย่างนี้นะครับ กันว่าเวลามันหลอมแล้ว น้ำประสานมันจะไหลลงไปข้างล่างนะครับให้มันอยู่ในเบ้าหลอมตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ทำขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเลื่อนไม่เห็นขึ้นเลย ทีนี้ก็ใส่จานรองนะครับ จะเป็นโลหะนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับลงไปก่อนนะครับ ให้หงาย ด้านนี้ขึ้นนะครับ ด้านเว้านะครับขึ้น ก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ เทผงเชื่อมผงประสานทองแดงนะครับมันก็จะมีส่วนผสมของ ดินประสิวนะครับอยู่ข้างในด้วยนะครับ เนาะ เนี่ยครับ ก็เป็นเหมือนดินประสิวนะครับ ก็เทกรอกลงไปเลยครับ ก็ใส่ เกือบหมดแล้วครับ ค่อยๆเคาะลงไปครับ ให้เหลือไว้สักหน่อยนึงนะครับ โอเคก็ ให้เหลือสักหน่อยนึงนะครับ ไว้เท ราดฝามันจะได้จุดติดง่ายๆนะครับ ก็ปิดฝาลงไปครับ พอเราปิดฝาแล้วก็เทดินประสิวราด ในบนนี้หมดแล้วนะครับเนาะเทไว้บนฝาเพื่อว่าเราจะจุด อันนี้เรามันก็จะได้ติดง่ายนะครับเป็นที่ปกติตัวล่อไฟนะครับ โอเค โอเคครับ เราก็จะประจุด เนาะอันนี้เขาบอกว่า มันจะจุดติด ด้วย ประกายไฟนะครับเนาะ เราก็จะใช้ หินเจียนะครับทำให้เกิดประกายไฟนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับเราก็ต้อง ก่อนทำก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับใส่แว่นตาด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ ปล่อยให้มันหลอมละลายสักพักหนึ่งนะครับ เนาะ ให้มันเย็นตัวนะครับ โอเค จากเราทิ้ง ให้เย็นประมาณ 10-20 นาทีนะครับก็ เอาค้อนใช้ค้อน ชุบเซรามิกออกก็ จะ ประมาณนี้นะครับ ข้อดีที่เราใส่ ดินน้ำมันหรือดินเหนียวโอบไว้ก็ตรงนี้จะไม่ละลายนะครับ ถ้าเราไม่โอบไว้ก็อาจจะไม่ละลายไปได้นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอา บ่อ กาวลงเลยครับ
97 Tourist Station. Listen every day.
ปิดฝาครับ ครับก็ก่อนจบคลิปนะครับเนาะก็ กาวหลักดินก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตาม ที่ คลิปได้ทำให้ดูนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะไปทำตามนะครับ ก็จะได้เป็นแบบมาตรฐานที่การไฟฟ้าเขากำหนดนะครับเนาะก็คือหลักดินนะครับ ยาว2.40 เมตรนะครับ diameter ความโตก็5/8หรือ 5 หุนนะครับ5/8นิ้วนะครับ แล้วก็สายกาว 16 square มิลนะครับ ก็จะได้ตามมาตรฐานการไฟฟ้ากำหนดนะครับ เพื่อชีวิตคนในบ้านนะครับ ก็ควรจะทำไว้เนาะ ก็ให้เดินสาย ไปที่ บาร์กาวตู้คอน sumer นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ดูคลิปก็หวังว่าจะทำได้นะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ